นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ สัมโมทมานชาดก การละครั้งนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับยังวัดนิโครธารามกรุงกบิลพัสทรงสดับเหตุร้ายอันบังเกิดขึ้นณชายแดนระหว่างกบิลพัสอันเป็นนครของพระราชบิดากับเทวทหนครของพระราชมารดา อาณาเขตของนครเทวทหะและนครกบิลพัสนี้ช่วงหนึ่งถูกแบ่งกั้นไว้ด้วยลำธารเล็กๆที่แยกมาจากแม่น้ำโรหิณีเท่านั้น แต่เดิมชาวนครทั้งสองใช้ลำธารนี้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขสืบต่อกันมานานปี
วันนี้ได้อะไรมาทำอาหารหรือสหาย ดูมากมายจัง
<laughs> ก็เผือกมันเช่นเคยแหละเพื่อนเอ้ย แล้วเจ้าล่ะ
วันนี้โชคดี หาปลาได้เยอะเลยล่ะ
จนกระทั่งมีอาเพศเหตุร้ายเกิดขึ้น อยู่ๆน้ำในลำธารก็ลดระดับลงวูบวูบไม่กี่วันต่อมาก็แห้งขอด เหลือติดก้นลำธารอยู่ไม่มากมายนัก พืชไร่ข้าวกล้าพากันแห้งตาย ฝูงสัตว์เลี้ยงเริ่มล้มป่วยด้วยการขาดน้ำ ชาวเมืองทั้งสองฝั่งลำธารก็พากันออกจากบ้านมาเฝ้ารอตักน้ำที่เหลือน้อยนิดนั้นไปดื่มกินอย่างกระเบียดกระเสียน
เอารีบตักดูเร็วก็เถอะ พวกเทวทหะฝั่งโน้นมาแย่งน้ำเธอแล้ว
ได้มากพอแล้วจ้ะ แต่มันหนักจัง ฮึบอึ๊บ
เจ้ายกไว้ตรงนั้นก่อนละกัน เดี๋ยวพี่ตักอีกโอ่งหนึ่งเต็มแล้วจะไปช่วยเจ้ายกนะ
เป็นธรรมดาของโลก เมื่อสิ่งใดมีน้อยแต่เป็นที่ต้องการของคนจำนวนมาก การแข่งแย่งย่อมเกิดขึ้น แล้วชนวนวิวาทก็ปรากฏชัด เมื่อฝ่ายหนึ่งเริ่มถือสิทธิ์เอาน้ำในลำธารเป็นของฝ่ายตนก่อน
เฮ้ย กั้นน้ำไว้ใช้เองอย่างเนี้ยมันเห็นแก่ตัวนี่นา
ใช่ใช่ใช่ขโมยไปใช้ฝ่ายเดียวอย่างนี้พวกเราก็แย่ดิ
อย่างนี้ยอมไม่ได้นะพวกเรา เอาเฮ้ยหรือไอ้ฝายกั้นน้ำออกเดี๋ยวนี้
แน่จริงก็ข้ามมารื้อสิพ่อจะล่อให้น่วมเลย
ใช่พากันกลับไปซะจะดีกว่าอดน้ำตายก็ดีกว่าโดนกระบองนะเฟ้ย
เฮ้ยพวกเราอย่ายอมให้พวกมันลื้อฝายของเรานะเว้ยเฮ้ยลุยเลยดีกว่าเว้ย
เหตุการณ์ทำท่าจะลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ ผู้นำชาวบ้านทั้งฝ่ายเทวทหะและฝ่ายกบิลพัสจึงเปิดเจรจากันแต่ก็ดูจะไม่มีอะไรดีขึ้น
ตกลงขอกันดีๆไม่ได้ใช่ไหมนี่ไม่ยอมกลับไปจริงๆหรือเนี่ยช่างดื้อรั้นเหมือนราชาของเจ้าเลยนะ
เจ้ากล้าดียังไงมาล่วงเกินถึงราชาของเรา
ทำไมข้าถึงจะไม่กล้าราชาของเจ้ามีอะไรดีงั้นหรือ
อย่าลบหลู่กษัตริย์ข้านะเว้ยกษัตริย์กบิลพัสของเจ้าก็ไม่ดีสักเท่าไหร่เหมือนกัน
เจ้าเอาที่ไหนมาว่าฮะ
ก็พระราชวงศ์ทั้งสองเป็นญาติกันหากทางข้าไม่ดีทางแกจะดีไปได้ยังไงโง่จริงๆ
เฮ้ยโกรธแกกล้าด่าข้าว่าโง่หรือเจ้าโง่เหมือนกันนั่นแหละ
เจ้านั่นแหละโง่
ชาวนครทั้งสองถึงกับข้ามลำน้ำมาลงไม้ลงมือต่อสู้กันอยู่หลายวันร้อนถึงเสนาบดีและอำมาตย์ของทั้งกบิลพัสและเทวทหะต้องเข้ามาห้ามปราม
พวกเจ้าหยุดก่อนเถอะเรียกเสนาบดีฝ่ายเจ้ามาตกลงกันโดยดีเถิด
เมื่ออำมาตย์ทั้งสองเมืองได้มาเจรจากันแต่ไม่ลดราความถือดีในตนเองลงจึงไม่สามารถตกลงกันได้โดยสันติเหมือนเดิม
ก็ท่านมันโลภเห็นแก่ชาวกบิลพัสมากไปไม่ยอมรื้อฝายกั้นน้ำออกเทวทหะเราก็แห้งแล้งจะให้นั่งดูพวกท่านชุ่มฉ่ำกันอย่างนั้นหรือ
ก็ชาวบ้านของเรามากกว่าเราก็ต้องได้ใช้น้ำก่อนเมื่อพวกเราได้น้ำจนพอใจแล้วจึงจะยอมรื้อฝายกั้นน้ำออกให้เองละ
ท่านจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกถึงราษฎรเราจะน้อยกว่าเนี่ยแต่เราก็จำเป็นต้องใช้น้ำเหมือนกัน
คุยกันอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์เปลืองน้ำลายเปล่าๆ
ข้าก็ไม่อยากคุยให้เสียเวลาเหมือนกัน
คนระดับบริหารทั้งสองปรองดองกันไม่ได้เมื่อไม่สมความตั้งใจพวกเขาเกือบชักอาวุธประหัตประหารกันในตอนนั้นยังดีที่ต่างก็สูงอายุยังมีความยั้งคิดผิดชอบชั่วดีจึงไม่มีการนองเลือด
กลับไปซะเถอะเสนาบดีไปยกทัพกบิลพัสพากษัตริย์เจ้ามาน่ะน่าจะสมศักดิ์ศรีกว่านี้นะ
ได้ลบกันไปเลยจะได้รู้ดำรู้แดงกันสักที
ในที่สุดเรื่องแบ่งน้ำกันใช้ก็กลายเป็นศึกใหญ่ที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน เพราะในเรื่องพระเกียรติยศและศักดิ์ศรีแล้วราชาถือเป็นเรื่องสูงสุดจะยอมให้ใครหยามมิได้เลย
จัดทัพ เราจะข้ามแม่น้ำโลหินีไปสั่งสอนเทวทหะ
เคลื่อนทัพเราจะให้ชาวกบิลพัสสำนึกผิดขอขมาเราให้ได้
และแล้วเรื่องไม่น่าจะเกิดก็บังเกิดณบัดนั้นชายแดนกบิลพัสก็เต็มไปด้วยพยุหะพลไกรแห่งทัพเทวทหะพระญาติฝ่ายพระมารดาสิริมหามายาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พวกเราลุย
และที่ประจันหน้าเป็นแนวยาวตลอดลำน้ำอันเป็นพรมแดนคือทัพเมืองกบิลพัสพระประยุรญาติฝ่ายพระเจ้าสุทโธทนะพระราชบิดาของพระพุทธองค์เช่นกัน
เราให้โอกาสสุดท้ายแก่ท่านก่อนตะวันตรงหัวให้พากันกลับไปให้หมดเพราะหลังจากเวลานั้นท่านจะโดนทัพกบิลพัสขยี้ไม่เหลือซากแน่
เหตุร้ายนั้นปรากฏแจ้งแก่พระพุทธองค์ทั้งสิ้นจึงเสด็จมายังชายแดนประทับอยู่กลางกองทัพทั้งสองฝ่าย ทั้งสองกองทัพต่างกราบทูลข้อขัดแย้งให้ร้ายกันและกันว่าแย่งน้ำในลำธารไปใช้ พระพุทธองค์จึงตรัสถามให้สติ ดูก่อนมหาบพิตรระหว่างน้ำกับเลือดน่ะสิ่งไหนมีค่ามากกว่ากัน
เลือดมีค่ากว่าน้ำพระพุทธเจ้าค่ะ
เป็นดังนั้นมหาบพิตรโดยเฉพาะเป็นเลือดพระประยุรญาติกันเองด้วยแล้วฉะไหนต้องมาหลั่งรินแลกกับน้ำด้วยเล่า ขึ้นชื่อว่าการทะเลาะวิวาทนั้นไม่ควรให้เกิดขึ้นในหมู่ญาติเลยในการก่อนแม้สัตว์เดรัจฉานเมื่อมีความสามัคคีปรองดองกันก็ยังสามารถพ้นภัยแก่ศัตรูได้แต่ครั้นทะเลาะเบาะแว้งกันความพินาศวอดวายก็มาถึง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสเล่าสัมโมทมานชาดกดังนี้ ในอดีตกาลป่ากว้างใหญ่ที่รายรอบมหานครพาราณสีนครหลวงแห่งแคว้นกาสีมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งนัก มีพญานกกระจาบคุมบริวารนับพันตัวท่องเที่ยวหากินอยู่ในป่านี้อย่างผาสุกตลอดมา
ผู้นำเรานี่เท่จริงๆเลยสง่างามเป็นที่สุด
ใช่ใช่ใช่ท่านน่ะเก่งและก็ฉลาดมากด้วย เชื่อท่านน่ะก็จะปลอดภัยนะเธอ
พวกเจ้าอ่ะจงหากินอย่างระมัดระวังตัวไว้ด้วย หากเกิดเหตุร้ายใดๆอ่ะก็จงใช้สติแก้ไข จะนำพาตนเองและหมู่คณะให้ปลอดภัยได้
อยู่มาวันหนึ่ง กรรมบันดาลให้มีพรานล่านกผ่านมาพบนกกระจาบฝูงนี้เข้า
แหลมไปเลย จะไปขายเป็นเดือนๆก็ไม่หมด สบายข้าละ
นายพรานจัดเตรียมหาลานกว้างเหมาะๆขึงตะข่ายแล้วโปรยเมล็ดพืชล่อไว้บนพื้น แล้วซ่อนตัวหลังต้นไม้ จากนั้นก็เป่าปากเลียนเสียงนกกระจาบลวงให้หมู่นกเชื่อได้สนิทใจ พรานนกผู้มีความอดทนสูงรอคอยเวลาได้ครั้งละนานๆกว่าที่นกบนต้นไม้จะหลงกลคิดว่ามีนกพวกเดียวกันร้องเรียกให้ลงมากินอาหาร
อุ๊ย ลงมาจ้า บินลงมากินกันเยอะๆ เอออย่างนั้นอย่างนั้นเลย
แล้วเหล่าฝูงนกกระจาบก็หลงกลพรานป่าต่างแห่กันลงมาจากต้นไม้จิกกินเมล็ดพืชอย่างมีความสุข ทันทีที่นกกระจาบพากันลงมารวมกันที่พื้นตามต้องการ พรานก็ปล่อยตะข่ายลงมาอย่างรวดเร็ว
โอ้ยอะไรเนี่ย เราโดนตะข่าย
หลังจากวันนั้นนายพรานก็มาทอดตะข่ายจับนกไปได้ทุกวันจนนกกระจาบร่อยหรอลงไปมาก
นกตัวน้อยตัวนิดฮ่านกตัวน้อยตัวนิดว้าพากันหลงกลข้าไปหมดเลยหวานละ
พญานกกระจาบเมื่อรู้ข่าวนี้ก็พยายามหาทางช่วยบริวารของตนอย่างเร่งรีบ วันหนึ่งก็คิดหาวิธีออกจึงเรียกประชุมใหญ่ฝูงนกกระจาบทั้งป่า
จำไว้ให้ดีนะ ครั้งต่อไปอ่ะหากพวกเธอถูกตะข่ายคุมไว้ จงตั้งสติให้มั่น ช่วยกันยกตะข่ายไปทิ้งให้ได้ ด้วยการเอาหัวสอดในช่องตะข่ายตัวละช่อง แล้วบินขึ้นพร้อมๆกัน เอาตะข่ายไปแขวนทิ้งบนยอดไม้สูง เมื่อทำตามแผนนี้แล้ว พวกเธอก็จะปลดตัวเองลงมาอย่างเป็นอิสระโดยง่าย
วันต่อมาเมื่อพรานนกปล่อยตะข่ายลงมาคลุมอีกนกกระจาบก็พร้อมใจกันบินขึ้นยกเอาตะข่ายไปทิ้งบนยอดไม้ตามคำแนะนำของพญานกเสมอ
มาแล้วพวกเราช่วยกันยก1 2 3
เฮ้ยเย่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 มันเริ่มขึ้นแล้วอ่ะเฮ้ยดีใจจัง
รอดแน่ๆพวกเราช่วยกันแล้วเฮ้ย
ระยะหลังๆนายพรานจึงจับนกไม่ได้เลยแม้สักตัวเดียวต้องกลับบ้านไปมือเปล่าทุกครั้ง
เฮ้ย เสียลมจริงๆ จับไม่ได้สักตัว มีหนำซ้ำตะข่ายยังไม่ติดกับกิ่งไม้ข้างบนอีก
แต่เขาก็ไม่ท้อถอยยังคงนำตะข่ายมาวางกับดักล่อไว้เหมือนเคย
สักวันหนึ่งอะพวกแกก็ต้องทะเลาะกัน เมื่อนั้นแหละนกเอ๋ย แกต้องแตกสามัคคีไม่มีปัญญาหอบตะข่ายหนีไปได้อีกแน่
ดังที่นายพรานคิดอีกไม่ช้านานนกกระจาบสองกลุ่มก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆ
เฮ้ย เจ้านี่ซุ่มซ่ามจริงๆ ไม่มีสัมมาคารวะ ไม่รู้จักอาวุโส บินมาเหยียบหัวพี่ได้ไง แถมยังไม่ขอโทษอีก
แค่นี้ต้องขอโทษด้วยเหรอ ก็ตาข้าไม่ได้อยู่ตรงเท้าสักหน่อย จะเห็นหัวพี่ได้ไงเล่า
ตัวแค่เนี้ยซ่านักนะเจ้านะ
ซ่าไม่ซ่าโซดาก็เรียกพี่ละกัน
เมื่อเกิดปัญหาขัดแย้งเช่นนี้นกกระจาบทั้งฝูงก็เริ่มแบ่งฝ่ายตั้งป้อมจับผิดกันและกัน ความหายนะเริ่มก่อรูปร่างขึ้นแล้ว บนความไม่สบายใจของพญานกซึ่งพยายามไกล่เกลี่ยให้รอมชอมสมานฉันท์ซึ่งก็ดูจะไร้ผล
พวกเจ้าอีกแล้วเลยเนี่ย บอกตั้งกี่ครั้งเลยว่าต้นไม้ต้นเนี้ยมันเป็นของพวกพี่
เอาจะมาจับจองเองได้ยังไง ข้าก็เป็นนกในป่านี้เหมือนกัน ก็ย่อมมีสิทธิ์อยู่ต้นไม้ต้นไหนก็ได้
เถียงคำไม่ตกฟากใช่นะ
ท่านนั่นแหละ ปากว่าตาขยิบ
ปากว่าตาขยิบมันเกี่ยวได้ไง เจ้าเถียงมั่วเปล่าเนี่ย
เออนะเถียงไปก่อน เอาเสียงดังเข้าว่าก็พอ
พวกเจ้าอย่าทะเลาะกันเลย อยู่ป่าเดียวกันน่ะก็ต้องรักกัน หนักนิดเบาหน่อย ก็ให้อภัยกันเถอะ
ไม่ได้หรอกพญานก ของอย่างเนี้ยมันเกี่ยวกับศักดิ์ศรียอมไม่ได้
เราก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ว่าพญานกจะพยายามไกล่เกลี่ยเท่าไรก็ไม่เป็นผล บริวารก็ยังดื้อรั้นไม่ยอมฟัง
ขึ้นชื่อว่าการทะเลาะกันหากเกิดขึ้นที่ใด ที่นั่นย่อมไม่มีความปลอดภัย ต่อไปความพินาศจะเกิดแก่นกกระจาบทั้งหลายเป็นแน่
วันหน้ายังไงก็ช่างเหอะ แต่วันเนี้ยข้าต้องเอาเลือดหัวเจ้านกซ่านี่ออกให้ได้
ข้าเตือนแล้วพวกเจ้าไม่ฟังเองนะ จะขัดแย้งรอหายนะเช่นนี้ ก็ตามใจพวกเจ้าเถอะ
พญานกมองการไกลเช่นนั้นแล้วจึงพานกบริวารที่เชื่อฟังแยกฝูงจากไปที่อื่น
ไปกับพญานกดีกว่า อยู่นี่ไม่ปลอดภัยแน่ๆ
หลังจากนั้นไม่นาน นกกระจาบที่เหลือก็ถูกทอดตะข่ายจับได้ไม่เว้นแต่ละวันเพราะแม้ติดตะข่ายอยู่ก็มักทะเลาะกันไม่เลิก
อะไหนคุยว่าเก่งนักก็ยกตะข่ายไปทิ้งสิ
เจ้านกบ้าเนี่ยใครจะยกตัวเดียวไหวล่ะโอ้ยหนักจะตาย
ชี้ชี้ชี้ขอร้องข้าก่อนสิแล้วข้าจะช่วยเจ้ายก
ไม่มีทางข้าไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีหรอก
อย่าเถียงกันเลยประเดี๋ยวเมียข้าก็จับถอนขนเหมือนกันหมดแหละ
ก็มัวแต่พูดอยู่นั่นแหละช่วยกันยกหน่อยสิ
ก็มันยกไม่ไหวเนี่ย คราวเนี้ยไม่รอดแน่ๆ
จากบัดนั้นเป็นต้นมาป่าใหญ่รอบๆพาราณสีก็ไม่มีฝูงนกกระจาบอีกต่อไป พระพุทธองค์ตรัสสัมโมทมานชาดกแล้วทรงให้โอวาทแก่ประยุรญาติทั้งสองฝ่ายว่าการทะเลาะวิวาทกันในระหว่างญาตินั้นไม่สมควรเลยเพราะการทะเลาะวิวาทเป็นมูลเหตุแห่งความพินาศสถานเดียว ต่อมาในพุทธกาลสมัยนกกระจาบพานหาเรื่องกำเนิดเป็นพระเทวทัต พญานกกระจาบเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า สัมโมทมานาคัจฉันติ ชาลมาทายะปักขิโนยะทาเตวิวัฏทิสันติตถาเอหินติเมวะสัง นกทั้งหลายมีความพร้อมใจกันจึงหอบเอาตะข่ายไปได้ เมื่อใดมันทะเลาะกัน เมื่อนั้นมันจะตกอยู่ในอำนาจของเรา